สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบแย้มนะคะ จะเป็นแบบใหม่นะคะ แบบสีทูโทน ลายนี้น่ารักกระทัดรัดมากๆนะคะ เพราะว่าเราใช้ริบบิ้นเพียงแค่สามเส้นในการทำนะคะ นี่จะได้สีหวานน่ารักแบบนี้เลย ลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เพราะว่ามีขนาดที่เล็กนะคะ ถ้าใครที่ชอบลายนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะคะ แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ เราจะตัดมาทั้งหมดสองขนาดนะคะ ก็จะมาดูขนาดแรกก่อนเลยนะคะ จะเป็นสีขาวตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นริบบิ้นของตาละคังนะคะ จะเป็นแบบริบบิ้นเนื้อทราย เราจะใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สองนะคะ จำนวนทั้งหมดสามเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาก็จะมาตัดเตรียมอีกชุดหนึ่งนะคะ อีกขนาดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สองเหมือนกันนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดหกเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละยี่สิบเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมนะคะ แบบนี้หนึ่งด้านนะคะ แล้วอีกหนึ่งด้านเราจะตัดตรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะแยกในส่วนของสีชมพูไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำจากสีขาว เส้นยาวตัวนี้นะคะ ก็จะเริ่มจากพับริบบิ้นก่อนเลย เราจะพับเหลื่อมกันนะคะ ประมาณนี้ ความยาวที่พับนะคะ ให้เราวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ ให้ได้เท่ากับหนึ่งนิ้วพอดีนะคะ แล้วก็จะใช้มือซ้ายมากดปลายริบบิ้นตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วมือขวานะคะ เราก็จะกดตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้เป็นรอยพับไว้แบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นนะคะเส้นด้านยาวขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน โดยที่เราก็จะแยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วก็เอาเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามนะคะ จับมาแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งตรงนี้เลย เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จับกลางออก ล้วงเอาเส้นที่สองเข้ามา แล้วก็จัดให้ริบบิ้นของเรากระชับเลยนะคะ โดยที่เราจะดันริบบิ้นนะคะ ทั้งสามด้านเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ นูนขึ้นตรงกลางแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาแยกริบบิ้นนะคะ ให้เป็นหกเส้น โดยที่เราจะเริ่มจากคู่ด้านล่างก่อนเลยนะคะ เราจะพับขึ้นไปแล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านบนเส้นนี้ก็พับลงมาด้านล่าง แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ ด้านขวามือ เส้นนี้ก็จับโค้งแล้วก็สอดล็อกเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลย เสร็จแล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำนะคะ แนะนำให้ ใช้เป็นเทปใสนะคะ นำมาแปะรอบด้านบนตรงนี้ไว้ได้นะคะ กันริบบิ้นของเราจะเลื่อนหลุด ทีนี้นะคะก็จะทำให้เป็นเหมือนกับทรงกลม ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ข้างหลังให้เราคีบเอาไว้แบบนี้นะคะ เส้นนี้ก็มาจับแบบนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองฝั่งขวามือ เอาขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สามก็เอามาทับเส้นที่สอง ทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามเส้น แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะวางเป็นเส้นแรกนะคะ ด้านในสุดเลย เส้นนี้นะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่สี่นะคะ ขึ้นมาแทน แล้วก็จะวางเส้นที่สองในสุดเส้นถัดกันมาเหมือนเดิมนะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่ห้าขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สามในสุดนะคะ เส้นถัดกันมาเหมือนเดิม วางลง แล้วก็เอาเส้นที่หกขึ้นมาแทน ตรงนี้นะคะก็จะมีสามเส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนด้านหลังนะคะก็จะได้ประมาณนี้ นี่นะคะ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ต่อมาก็จะมาสอดล็อกริบบิ้นกันนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นแรกด้านในเหมือนเดิมนะคะ เส้นนี้ ให้เราวางริบบิ้นลงไปแบบนี้เลยนะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่สอง เส้นถัดกันมานะคะ ในสุดเหมือนเดิม ดึงริบบิ้นถอยมาข้างหลังแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป ในช่องที่หนึ่งนะคะ ข้างกันกับเส้นแรกที่เราวางลงเลย แล้วก็ดึงนะคะ จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้นะคะ เส้นที่สาม เส้นนี้นะคะ เราจะสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งด้วยนะคะ เราก็จะเบี่ยงออกมาตรงช่องที่สองนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดึง แล้วเราก็จะดันจัดริบบิ้นนะคะ ให้กระชับเลยในขั้นตอนนี้ หรือไม่จะดึงวนทีละเส้นก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราถนัดเลย ก็จะจัดให้ริบบิ้นของเรากระชับนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมา เส้นไหนที่บิดอยู่ก็อย่าลืมบิดคืนทรงด้วยนะคะ นี่นะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะพาดข้ามริบบิ้นสองเส้น โดยที่เราจะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ก็จะหยิบขึ้นมา แล้วก็นับข้ามไปเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ แล้วก็จะวางลงแบบนี้เลย แล้วก็จะเอาเส้นที่สองนะคะ วนจากทางด้านซ้ายมือนะคะ นับไปเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็วางลง แบบนี้นะคะ เราก็ข้ามสองมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะ เหลือริบบิ้นสองเส้นสุดท้ายที่เป็นเส้นตั้งนะคะ เราจะนำเอาเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้นะคะ เพราะว่าลายนี้เราไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เพราะว่าเป็นขนาดเล็ก ทีนี้ก็จะเอาเส้นด้านบน เส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะ จับโค้ง จับโค้งริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งตรงนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็จะดึง นี่นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาเส้นที่สองจับโค้งนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง เบี่ยงออกมาตรงช่องที่สองนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึง จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราจะพลิกกลับด้านมาเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาดึงจัดในด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะทำให้เราดึงได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้นะคะ ก็ดึงวนทีละเส้นแบบนี้เลย ดึงจนกว่าริบบิ้นของเราจะกระชับดีนะคะ นี่แบบนี้นะคะ กระชับดีแล้วเราก็จะมาสอดนะคะ ริบบิ้นข้ามสองเส้น หรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือสอดไปตามแนวเส้นของเขานะคะ นี่นะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง นี่นะคะ ก็จะไปตามแนวเส้นเลย อันนี้ก็วนจากทางด้านขวามือ สอดข้ามสองเส้นเหมือนเดิม เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็ดึงนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย ทำให้ครบทั้งหกเส้นนะคะ ในขั้นตอนนี้ พอกระ พอครบแล้วนะคะ ทั้งหกเส้นเราก็จะมาดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราสอดริบบิ้นก็อาจจะเลื่อนตามนะคะ ก็จะทำให้ริบบิ้นของเราไม่กระชับนะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำเอาริบบิ้นสีชมพูที่เราเตรียมไว้อีกชุดหนึ่งนะคะ มาสอดต่อเข้าไปนะ เราจะสอดนะคะ โดยที่เราจะคว่ำริบบิ้นลงไปแบบนี้นะคว่ำปลายลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะ เราจะสอดด้านนี้นะ ด้านที่เราตัดปลายแหลมนะคะ สอดไปตามแนวเส้นเลย ข้ามสองเส้นนะคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้นะ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ เหลือไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็ สอดเส้นที่สองนะคะ ข้ามสองเส้นเหมือนกัน หนึ่ง สอง ก็คือสอดไปตามแนวเส้นของเขาเลยนะคะ สอดให้ครบทั้งหกเส้นที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราสอดครบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนกัน ขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทั้งหกเส้น เราจะพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ด้านนี้ก็จะมีริบบิ้นคู่กันสองเส้นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มจากเส้นคู่ด้านบนนะคะ จะเป็นคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ ให้เราบิดริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ พับไปแบบตรงๆเลยนะคะ นี่แบบนี้นะ วางตามแนวเส้นตรงนี้เลย พับลงไป แล้วก็กดให้เป็นรอยพับ เสร็จแล้วโค้งปลายริบบิ้นนะคะ กลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดปลายริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ ทั้งสองเส้น เพื่อที่เราจะได้สอดง่ายนะคะ สอด สอดเข้าไปในช่องด้านข้างตรงนี้นะคะ ด้านหน้าที่เราทำเลย ด้านหน้าเส้นที่เราทำนะคะ แล้วก็จะดึงปลายของริบบิ้น ดึงให้กระ กระชับทั้งสองเส้นเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำเส้นที่สองพับไปด้านหลังเหมือนกัน แล้วก็โค้งปลายกลับขึ้นมานะคะ แล้วก็จัดให้เส้นริบบิ้นสองเส้นเท่ากัน เพื่อที่จะได้สอดง่าย ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ให้กระชับทั้งสองเส้นเลย นี่นะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะทำเหมือนกันนะคะ ให้ครบทั้ง หกคู่เลย เราต้องสอดให้ริบบิ้นโผล่ออกมาตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครบทั้งหกเส้นเราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำให้เป็นเหมือนทรงดอกกุหลาบนะคะกำลังแย้มนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ เราก็จะจับริบบิ้น คู่ไหนก่อนก็ได้ขึ้นมานะคะ เราก็เอาคู่ที่สองฝั่งขวามือทับคู่ที่หนึ่งเอาคู่ที่สามทับคู่ที่สองคู่ที่สี่ก็ทับคู่ที่สามทับกันแบบนี้นะคะ จนหมดทั้งหกคู่เลย แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะใช้มือขวานะคะ จับตรงกลาง มือซ้ายจับฐานเอาไว้นะคะ พร้อมกับหมุนนะคะ โดยที่เราจะใช้นิ้วโป้งดันจัดแบบนี้ด้วยนะคะ ดัน ตรงฐานนะคะ ริบบิ้นตรงฐานนะคะ ดันให้ชิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ แบบนี้เราก็ดันไปแบบนี้นะคะ นี่นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดตรงกลางลง ให้ชิดกับฐานเลยนะคะ แล้วก็หมุนไปแค่ชนรอบพอดีนะคะ ชนรอบแบบนี้นะคะ จะได้เป็นทรงกลมแบบนี้นะ นี่นะคะ ทรงกลมแบบนี้แล้วเราก็จะปล่อยเอาเส้นสีขาวออกมา แล้วก็ทำเส้นสีชมพูนะคะ นี่นะ เส้นนี้นะคะ เราจะจับโค้งแล้วก็บิดปลายขึ้น เสร็จแล้วก็สอดลงไปใต้ฐานนะคะ ช่องไหนก็ได้นะคะ เราจะสอดไปตามแนวเส้นริบบิ้นหรือว่าข้ามสองกีบด้านข้างนะคะ ก็คือนับจากตรงนี้ที่เราสอดนะคะ เส้นที่เราสอดนะคะ กีบที่หนึ่ง กีบที่สองนะคะ ออกมาตรงกีบที่สองนะ เราก็ดึง แบบนี้เลยนะคะ นี่ พอเราสอดกีบแรกได้กีบต่อไปก็จะทำได้ง่ายมากๆนะคะ ปล่อยเส้นสีขาวออกไปแล้วก็ทำเส้นสีชมพูเหมือนเดิม จับโค้งแล้วก็บิดปลายขึ้น สอดเส้นถัดกันมาเลย สอดเสร็จปลายริบบิ้นก็จะเรียงเส้นกันมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็จะข้ามสองกีบด้านข้างเหมือนเดิม นี่นะคะ นับจากเส้นที่เราสอดนะ กีบที่หนึ่ง กีบที่สอง แบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลยให้ครบทั้งหกเส้นนะคะ สำหรับสีชมพูตัวนี้นะคะ พอครบแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาดึงจัดแต่งปลายริบบิ้นนะคะ ให้กลีบนะคะ เท่ากัน เหมือนกลีบนี้ไม่เท่านะคะ เราก็จับปลายดึงจัดแต่งนะคะ นี่จัดแต่งให้สวยงาม ให้ได้แบบตามที่เราชอบนะคะ นี่นะ พอเท่ากันดีสวยงามแล้วนะคะ เราก็จะมาทำสีขาวที่เหลือนะคะ โดยที่เราจะจับริบบิ้นนะคะ นี่นะ บิด บิดปลายลงไปด้านล่างแบบนี้นะคะ เส้นจะอยู่แบบนี้นะคะ โค้งไปตามแนวนะ แล้วก็บิดไปข้างหลังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาสอดตรงนี้นะคะ เส้นสีชมพูใต้เส้นสีชมพู อ่า เส้นที่สองนะคะ นี้เส้นแรกก็คือด้านหน้าของเส้นที่เราทำนะคะ เราจะมาสอดใต้เส้นนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็สอดให้ทะลุออกมาเลย ปลายก็จะโผล่ออกมาใต้เส้นสีชมพูนะคะ นับกลีบเหมือนเดิมนะคะ ข้ามสองกลีบเหมือนเดิมนะคะ นับจากเส้นที่เราสอดนะ กลีบที่หนึ่ง กลีบที่สองนะคะ ออกมาตรงนี้นะ ตรงกลีบที่สองนะคะ แล้วก็ดึง หรือไม่เราจะสอดตรงกับเส้นสีที่เราทำเลยก็ได้นะคะ ก็จะออกมาอีก อ่าทรงหนึ่งนะคะนี่นะ ต่อมาเส้นที่สองก็เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเราสอดเส้นแรกได้ เส้นต่อไปก็จะทำได้ง่ายเหมือนเดิม เหมือนขั้นตอนเมื่อกี้นะคะ เราจะบิดริบบิ้นไปข้างหลังนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนี่เลยใต้ฐานเส้นถัดกันมานะคะ สอดให้ทะลุออกมาเลยนะคะ ปลายก็จะโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเรียงเส้นกันมาแบบนี้เลยอย่างนี้ก็คือเราทำถูกต้องนะคะ นี่กลีบตรงนี้จัดแต่งทีหลังได้ แล้วก็ทำวนไปให้ครบทั้ง หกเส้นเลย นี่นะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วก็จะได้ทรงกลีบประมาณนี้เลย แล้วก็จะมาดึงจัดแต่งสีขาวนะคะ ให้กลีบดอกเท่ากัน นี่นะคะ แล้วก็จะดึงประมาณนี้ ก็จะแต่งนะคะ กลีบขนาดดอกก็ตามที่เราชอบได้เลย นี่นะคะ ค่อยๆดึงสีขาววนไปทีละเส้นแบบนี้ จับดันตั้งขึ้นด้วยนะคะ เวลาที่เราจัดแต่ง นี่นะคะ ดันข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ดึง นี่นะคะ ได้กลีบที่สวยงามแบบนี้แล้วเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาเลยนะคะ เราก็จะมาตัดในส่วนของปลายริบบิ้นที่เกินนะคะ ตรงนี้ออกไปก่อน ก่อนที่เราจะสอดเก็บนะคะ เราก็จะ ตัดไปตามแนวแบบนี้เลย ตัดเฉียงขึ้นไปนะคะ นี่นะ ตัดยังไงก็ได้นะคะ ไม่ให้เวลาที่เราสอดไม่ทะลุออกมาด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัดให้เท่ากับตัวฐานไปเลยแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ตัดให้หมดทั้งหกเส้นเลย แบบนี้นะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสอดเก็บนะคะ โดยที่เราจะสอดด้านบนของเส้นสีชมพูนะคะ สอดไปแบบนี้เลย ง่ายๆนะคะ สอดไปตามแนวเส้นเลย ขั้นตอนนี้ สอดสองเส้นคู่กันไปเลยนะคะ สอดให้หมดทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ข้างหลังเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ ทีนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นทรงกลีบดอกบานๆนะคะ ก็จัดแต่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดันขึ้นแบบนี้นะ สวยงามแล้วนะคะ สำหรับลายนี้ถ้าใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ทำไม่ยากนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย